สวัสดีค่ะ จากช่องไรเดอร์ลูกดกแม่เจ็ดแสบนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ อะไรเอ่ย ไม่ใช่กาต้มน้ำนะคะ เป็นเครื่องทำกาแฟบดกาแฟ <coughs> ไม่ใช่บดกาแฟ ปั่นให้มันออกมาเป็นน้ำ อันนี้เราก็ซื้อมาจากแอปส้ม อันนี้ครึ่งโล แปดสิบกว่าบาทได้ส่วนลด แต่กลิ่นหอมมากทุกคน นี่ยังไม่ได้เปิดนะคะ ยังไม่ได้เปิดนะ ซื้อมาหลายวันละ แต่พอดีว่า เออ ก็ที่อาการวูบนั่นแหละค่ะ มันยังไม่หายดี <coughs> ก็เลยยังไม่ได้ทำรีวิวสักทีว่าจะทำ อันนี้เราได้มาในราคา แปดสิบกว่าบาทนะ <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราให้ดู <coughs> เดี๋ยวมันจะเกินกำหนด อ่า เห็นไหม Shopee เตือนมาละ มันจะกลับด้านไหนนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู Shopee เตือนมาละ เราต้อง โอ้ยเดี๋ยวนะ เปิดแฟลช เราต้องทำรีวิวละ ถ้าเกิดไม่ดีไม่คือเท่าที่ดูจากรีวิวนะ บางครั้งอะคือ น้ำมันออกด้านข้าง เราเลยต้องรีบทำรีวิว ถ้าเกิดมันไม่ดีปุ๊บ เราจะได้ส่งคืน อันนี้เราได้มาในราคา แปดสิบห้า บาท จากราคา เก้าสิบเก้า อันนี้สาม สาม สามคัพนะคะ แต่จากที่เราก็เคยขายไอ ขายกาแฟสดมานะ ทำไมเราดูเหมือนมันเล็กก็ไม่รู้ทุกคน นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น ถ้วยตวงมัน เดี๋ยวเราก็จะเอากาแฟใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่น้ำ มันไม่มีขีดบอกเลยนะคะว่า ต้องใส่น้ำเท่าไหร่ นี่ก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปวางตรง ถังแก๊ส เดี๋ยวเราขอใส่ผงแป๊บนึงนะคะ เอาแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผงกาแฟ ตอนนี้เราเอาน้ำใส่แล้วนะ ข้างในเราใส่น้ำเรียบร้อยละ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะใส่ผงกาแฟ เปิด หอมมากทุกคน มันเป็น เอสเปรสโซ่ ใช่ไหม เราสั่งไปเอสเปรสโซ่นะ มันไม่มีบอกรายละเอียดเลย แต่กลิ่นมันหอม แล้วนะทุกคน เราจะเปิดแล้ว ก็อาจจะลำบากในการตักหน่อยนะ เราอาจจะต้องเปลี่ยน อันนี้คือ <laughs> อุปกรณ์เก่าเรานะ เมื่อก่อนเราขายกาแฟสดเนาะ โอ้ ลำบากจริงๆทุกคน อาจจะต้องหาอะไรมาเปลี่ยน อืม อืมตกละ อ่า ก็ แต่มันนิดนึง ปกติแล้วถ้าเกิดเขาทำกาแฟสดเขาต้อง อ่า ดัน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 ให้มันแน่นหน่อยนะ เราจะทำให้มันกลมกลืนหน่อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาใส่ประมาณไหน เราก็ลืมอ่านรายละเอียดซะด้วย แต่เท่าที่ดูในคลิปก็ประมาณนี้นะคะ โอเคเรียบร้อย ตูดมันก็มันก็จะมีซีลยาง แต่เราไม่รู้ว่าของเรามันจะหลุดจะออกไหมจะต้องลองดูก่อน หมุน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  ก็หมุนให้แน่นนะคะทุกคน หมุนแน่นละโอเค ตอนนี้เปิดแล้วนะคะกดแก๊สแล้ว กดแก๊สแล้วกดแก๊สยังไงตอนนี้โอเคเราซื้อมาแบบราคาถูกไอ้โอ้ผมไม่ทำรีวิวก่อน ก็ดูว่ามันจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีตอนนี้ประมาณตีไปประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เราดูว่ามันใช้เวลาประมาณ นี่ นี่เราเปิดมา เจอคนมาแล้ว เอาละค่ะทุกคน ใช้ได้ โอเคเยี่ยมผ่านผ่าน <coughs> ก็สรุปว่าใช้ได้นะทุกคนใช้ได้ ผ่าน แต่เราไม่แน่ใจว่าน้ำมัน มัน น้อยหรือมันมากไป <laughs> อะไรยังไง ก็ใช้ได้ อ่า เดี๋ยวฝากฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ฝากหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวดูคลิปต่อไป แม่จะไปแต่งหน้าจ้า พอดีแม่ได้ ไอตัว ไอตัว บี บี ซี ซี อะไรไม่รู้ กันแดด ไอตัวกันแดดมา อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อวาน เดี๋ยวจะทำรีวิวนะคะว่า หน้าแม่จะเนียนจะสวยไหม <laughs> คลิปจ้าบ๊ายบาย